ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพล นิบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับหลายๆคนเองเนี่ยที่อาศัยอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ตามสถานที่ต่างจังหวัดเนี่ยบางทีนะครับคุณภาพจิตหรือว่าคุณภาพชีวิตบางทีเนี่ยอาจจะดูที่แตกต่างกันออกไปทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ฟังเราต้องมานั่งดูวิเคราะห์สิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างเรานั้นน่ะมันส่งผลต่อการดำเนินชีวิตเราหรือไม่นะครับวันนี้เองเนี่ยเราจะมาดูกันว่าคุณภาพจิตนะครับของแต่ละคนแต่ละพื้นที่เนี่ยมันส่งผลต่อการดำรงชีวิตอย่างไรวิธีการแก้ไขปัญหาเป็นยังไงหรือวิธีการต้องรับมือกับการที่ต้องอยู่ปัญหาสุขภาพจิตแบบนี้ต้องทำอย่างไรและในครั้งนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.อัชราชลายนนาวินคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับตอนนี้อาจารย์ได้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับจากที่ผมได้มีการเกริ่นไปในช่วงต้นเกี่ยวกับสุขภาพจิตของคนเมืองครับอาจารย์ซึ่งผมว่าหลายๆคนเองเนี่ยก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าการอยู่ในเมืองหรือว่าการอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าการอยู่ตามภูมิลำเนาอื่นๆอย่างเงี้ยมันมีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตมากเลยเหรอครับอาจารย์
คุณอู๋คิดว่าคนอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีปัญหาสุขภาพจิตมากกว่าคนอยู่ในชนบทหรือเปล่า
ถ้าเปรียบเทียบถึงเรื่องของความกดดันในการทำงานหรือว่าแรงกดดันอื่นๆในสังคมผมว่าคนเมืองน่าจะมีเยอะกว่านะครับ
ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถึงแม้ว่ากรุงเทพเนี่ยจะเป็นเมืองที่น่าเที่ยวระดับโลกเลย
ครับ
แต่ว่าสภาพปัญหาของคนกรุงเทพที่ต้องเจอทุกวันเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เราเกิดความเครียดนะคะ ซึ่งก็พบว่ากรุงเทพเนี่ยก็มีคนที่มีปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยค่ะ มากกว่าที่อื่นๆนะคะ ของประเทศเนี่ยถึง2เท่าตัวเลยด้วยกันนะคะ
อืม
รวมถึงการฆ่าตัวตายด้วย
ครับ
ซึ่งมีผลสำรวจนะคะ จากกรมสุขภาพจิตนะคะ ว่าคนกรุงเทพ1ใน3นะคะ มีความสุขต่ำค่ะ จากข้อมูลสำรวจสุขภาพใจนะคะ ก็พบว่าความเครียดของประชาชนค่ะ ในวัยทำงานเนี่ย ก็คืออายุ 15 นะคะ ถึง 60 ปีเนี่ย ในกรุงเทพมหานครนะคะ โดยกรมสุขภาพจิตเนี่ยพบว่าประชาชนเนี่ยค่ะ ที่อยู่อาศัยเนี่ยประมาณ 10 ล้านคนนะคะ 67.89% นะคะคุณอู๋มีความสุขอยู่ในระดับดีนะคะ แต่ขณะเดียวกันค่ะ ก็พบว่า 1 ใน 3 ของคนกรุงเทพเนี่ย หรือว่ากว่า 32.11 เนี่ยนะคะมีความสุขอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าปกติก็คือต่ำกว่ามาตรฐานนะคะ
ครับ
ก็คือต่ำกว่า 27 คะแนนค่ะแล้วก็คนที่มีความสุขของเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยนะคะเกณฑ์เนี่ยก็คือประมาณ 45 คะแนนซึ่งหากเปรียบเทียบกันแล้วอะค่ะก็พบว่าคนกรุงเทพเนี่ยมีความสุขเนี่ยน้อยกว่าในชนบทนะคะแล้วก็เมื่อเปรียบเทียบในปีก่อนๆอย่างเช่นปี
อืม
58 เนี่ยค่ะก็พบว่ามีความสุขน้อยกว่าภาพรวมของประเทศเนี่ยถึง 83.6% ด้วยกัน
อืมสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรเหรอครับอาจารย์
ค่ะเขาก็บอกว่าคนกรุงเทพเนี่ยนะคะก็เผชิญปัญหามากมายเลยค่ะเพราะว่าเราอาศัยอยู่ในเขตเมืองเนี่ยนะคะซึ่งมีการเจริญเติบโตค่ะแล้วก็มีปัญหาต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพจิตนะคะปัญหาสุขภาพการจราจรนะคะที่ติดขัดหรือว่ามลภาวะก็ส่งผลต่อสุขภาพจิตเหมือนกันอย่างล่าสุดนะคะที่เราเจอปัญหา
อืม
PM 2.5 เนี่ยนะคะแล้วอาจารย์ก็เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยค่ะเราก็รู้สึกนะคะว่ามันมีผลต่อสุขภาพกายเราแล้วสุขภาพกายเนี่ยค่ะก็ส่งผลต่อสุขภาพจิตเวลาตอนเช้าๆที่เราแบบมักจะคันหน้าคันจมูกอะไรเงี้ยนะคะเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็เครียดไปทั้งวันเลยอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
หรือว่าช่วงเนี้ยหลายๆคนนะคะก็เผชิญหน้ากับปัญหาคืออาจารย์ถามหลายๆคนเลยค่ะก็พบว่ามีปัญหาเรื่องของเสมหะแล้วก็การไอ
อืม
เพื่อนที่เป็นอาจารย์หลายคนเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการไออะไรเงี้ยนะคะเนื่องจากว่าเขาก็บอกว่าตอนนี้มลภาวะในกรุงเทพเนี่ยก็เริ่มที่จะเพิ่มสูงขึ้นก็ส่งผลกระทบเหมือนกันต่อสุขภาพเราแล้วก็ทำให้สุขภาพจิตของเราเนี่ยแย่ลงไปด้วย
ครับผมแสดงว่าปัจจัยอย่างอื่นที่มันอยู่เป็นภายนอกเกี่ยวกับ Facility ต่างๆในเมืองเองก็ส่งผลต่อสุขภาพจิตเราถูกไหมครับ
แล้วคุณอู๋ลองคิดดูสิว่าคนที่เครียดกับคนที่เครียดมาอยู่รวมกันน่ะมันก็ยิ่งส่งผลกระทบเนาะถึงความเครียดซึ่งกันและกันด้วย
อา อ๋อใช่ๆครับอาจารย์เวลาบางทีเราไปไหนมาไหนแล้วอะครับเวลาไปเจอสังคมเองที่มีความเครียดสะสมหรือว่าเรารู้สึกว่าเราจะสัมผัสได้มากเลยเวลาที่เราเดินเข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่งแล้วมันมีมวลความเครียดมวลกดดันหรือว่ามวลที่มันเป็นมวลที่แบบไม่ได้มีความสุขอยู่ในนั้นน่ะเราสามารถสัมผัสมันได้เรารู้สึกจะกดดันตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเครียดไปกับสถานการณ์เหล่านั้นเหลือเกินนะครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะสมัยอาจารย์เด็กๆนะคะยังไม่เคยได้ยินคำว่า toxic people หรือว่า
อ้อ
ไม่ค่อยได้ยินคำว่า difficult people มากมายนักเนาะเท่ากับในปัจจุบันนี้นะคะ
ครับผม
แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยค่ะเราสร้างบ้านนะคะอยู่ติดๆกันอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคอนโดเนี่ยนะคะที่เราอาศัยอยู่ด้วยกันในเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะปัญหาของเพื่อนบ้านเนี่ยก็ส่งผลกระทบถึงสุขภาพจิตของเรานะคะ
ครับ
อย่างล่าสุดเนี่ยคุณอู๋อาจจะเคยได้ยินที่มีคนเนี่ยมีปัญหาสุขภาพจิตจากการที่สุนัขของเพื่อนข้างบ้านเนี่ยเห่าตลอดเวลาจนเขาไม่ได้นอนแล้วก็ส่งผลถึงปัญหาสุขภาพจิตเพราะเขาเครียดไปที่ทำงานก็ มีปัญหากับเพื่อนที่ทำงานเพราะว่ามีปัญหาสุขภาพจิตจากการนอนไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันเหมือนกับว่าการที่เราอยู่ในพื้นที่ที่มันแออัดอยู่ใกล้กันมากๆเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบถึงกันได้ง่ายมาก
ครับ
บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะอย่างหมาข้างบ้านของอาจารย์เนี่ยนะคะที่หอนทั้งวันอะไรเงี้ยนะคะเราก็รู้สึกสุขภาพจิตเสียแล้วทั้งที่เราก็ไม่ได้ไปพูดคุยกับเพื่อนข้างบ้านหรอก
อืม
แต่เราก็รู้สึกว่าแบบแย่ที่เราได้ยินหมาหอนทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมสิ่งเหล่านั้นเองมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้คาดหวังที่จะเจอหรือเปล่าครับมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอารมณ์เสียครับอาจารย์
มันก็มีหลายๆประเด็นนะคะเนื่องจากว่าเราอาศัยอยู่ใกล้กันมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีความแออัดหรือว่าความหนาแน่นของประชากรเนี่ยค่ะที่อยู่ในเมืองเนี่ยที่มากอย่างบางทีเนี่ยคุณอุก็อาจจะเคยได้ยินไวรัลที่คนที่มีเสียงดังนะคะในห้องคอนโดข้างๆตัวเองแล้วก็ส่งผลถึงสุขภาพจิตของตัวเองอย่างนี้ก็มีอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
หรืออย่างประเด็นหมาข้างบ้านที่หอนเนี่ยค่ะอาจารย์ก็คิดว่ามันเป็นผลกระทบต่อสุขภาพจิตของอาจารย์คนเดียวนะคะ
อืม
แต่ปรากฏว่ามีวันหนึ่งอาจารย์ก็ได้เจอกับคุณลุงที่อยู่บ้านใกล้ๆกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยที่นี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากหรอกแต่ว่าก็ต้องระวังในเรื่องของหมาที่หอนทุกวันก็อาจจะส่งผลถึงสุขภาพจิตของเราได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำให้อาจารย์เอะใจว่ามันไม่ได้ส่งผลถึงเราคนเดียวนะแต่มันส่งผลถึงคนอื่นๆที่อยู่ในละแวกนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ที่มีปัญหาต่อสุขภาพจิตค่ะคุณอู
อืมแสดงว่าคนที่มองข้ามกับสิ่งเหล่านี้ได้เขาต้องเจอมานานพอสมควรแล้วก็สามารถปรับตัวเองแล้วก็ปรับแนวคิดของตัวเองได้นะครับอาจารย์
ใช่ค่ะแต่บางทีเนี่ยมันก็สะสมนะคะกลายเป็นความเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัวค่ะ
ครับ
แล้วเราก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเหล่านี้มันไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราหรอกเราสามารถที่จะมองข้ามไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่อาจารย์ก็พบนะคะว่าการที่เรานอนไม่หลับหรือว่าหลับหลับตื่นตื่นนานๆเนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วค่ะมันก็ส่งผลกระทบถึงความเครียดสะสมของเราก็คือทำให้เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการคิดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการที่นอนหลับหลับตื่นตื่นอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็ทำให้มีปัญหาเรื่องการนอนสะสมทำให้เวลาที่เราไปนอนที่อื่นที่ถึงแม้ว่าจะไม่มีสภาพแบบนั้นหรือว่าไม่มีปัญหาแบบนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เรามีปัญหาทางด้านของการนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นความเครียดที่มันเป็นสารเคมีที่สะสมอยู่ในสมองเราซึ่งมันต้องใช้เวลาค่ะในการที่ร่างกายกำจัดมันออก
อื มันค่อนข้างยากนะอาจารย์กับการที่ว่าเราต้องเจอบางสิ่งบางอย่างแบบนี้ในทุกๆวันแล้วก็การเจอกับปัจจัยอย่างอื่นที่อยู่ภายนอกนอกเหนือจากสิ่งที่อยู่รอบข้างบ้านเราเองแล้วมันสะสมมาเรื่อยๆมันก็ทำให้ความเครียดเนี่ยมันแบบสะสมพอกพูนไปเรื่อยๆไหมครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ อย่างที่หลายๆคนในปัจจุบันนะ ก็พูดว่าการซื้อบ้านเนี่ยก็เหมือนกับถูกหวยอะค่ะ หรือว่าซื้อหวย
ครับ
คือถ้าสมมุติว่าเราเจอเพื่อนบ้านที่ดีเนี่ย เราก็จะมีสุขภาพจิตที่ดี แต่ถ้าเจอเพื่อนบ้านที่ไม่ดี เราก็จะเจอสุขภาพจิตที่ไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
อย่างเพื่อนบ้านแบบจอดรถขวางหน้าบ้านหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยนะคะ ก็ส่งผลต่อปัญหาสุขภาพจิตทำให้เราหงุดหงิดใจ เพราะหงุดหงิดใจมันก็สะสมเรื่อยๆค่ะ สารเคมีเหล่านี้มันสะสมอยู่ในสมองเราเนี่ยโดยไม่รู้ตัวนะคะ
อืม
แล้วมันก็ทำให้ยากค่ะที่เราจะกำจัดไปได้ค่ะ มันไม่สามารถที่กำจัดไปได้ในระยะเวลาอันสั้นอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
มันก็ก่อให้เกิดเป็นความเครียดสะสม พอเกิดความเครียดสะสมเนี่ย อย่างบางคนเนี่ยค่ะ ก็ส่งปัญหาในหลายๆด้านนะคะ คุณอู๋ ไม่ว่าจะเป็น panic attack นะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของภาวะซึมเศร้าอะไรต่างๆนะคะ
ครับ
ซึ่งเกิดจากความเครียดที่สะสมเนี่ยค่ะ ซึ่งก็มีการศึกษานะคุณอู๋ที่สะท้อนความรู้สึกของคนที่อยู่ในเมืองค่ะ โดยสิ่งที่เขาศึกษาก็น่าสนใจมากเลย
อืม
คือเขาดูจากการเช็คอิน Facebook คือหลายคนเนี่ยเช็คอิน Facebook นะคะ แล้วก็แสดงความรู้สึกใน Facebook ด้วย เช่น ตอนนี้ฉันรู้สึกมีความสุขเมื่ออยู่ในสถานที่นี้ค่ะ หรือว่าที่เขาเรียกว่า psychological geography อะนะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามันก็ทำให้เห็นค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะ อยู่ในเมืองเนี่ยมันก็เช็คอิน Facebook ความรู้สึกที่มันแย่กว่าคนที่อยู่ในชนบท หรือว่าคนที่ไปเที่ยวตามชนบทอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าคนที่อยู่ชนบทเองที่เขาไม่ได้แบกรับความเสี่ยงเรื่องทางด้านอารมณ์เกี่ยวกับการสัญจรหรือว่าการเจอกับสิ่งที่อยู่รอบข้างเหมือนคนกรุงเทพเนี่ยเขาก็มีความเครียดที่น้อยกว่าไหมครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าในขณะที่เรานะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีโอกาสที่จะสังสรรค์เยอะ มีร้านรวงต่างๆมากมายในแถบชานเมือง มีความสะดวก มี infrastructure ต่างๆนะคะ
ครับ
แต่ว่าการขนส่งสาธารณะที่แออัด มลภาวะทางเสียงนะคะ หรือว่าการจ่ายเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทางด่วนเนี่ย ในปัจจุบันคุณอู๋ก็จะเห็นว่าค่าทางด่วนเนี่ยหูสูงมากเลย อย่างอาจารย์เดินทางไปที่ทำงานเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเคยจ่ายอยู่ประมาณ100 เดี๋ยวนี้ก็จ่ายอยู่ประมาณเกือบๆ200 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็ทำให้เราหงุดหงิดแล้วก็รู้สึกรำคาญใจได้เหมือนกัน
อืมก็จริงนะครับอาจารย์อย่างเมื่อก่อนเราเคยขึ้นทางด่วนแล้วเราไม่ได้คิดถึงว่าค่าทางด่วนจะเท่าไหร่นะครับซึ่งช่วงหลังๆมาหลังจากที่ตัวเองนะครับเริ่มมาทำงานเริ่มมาเก็บเงินหรือว่าคำนึงถึงเรื่องค่าใช้จ่ายเองเนี่ยก็เพิ่งมามองว่าเออจริงๆแล้วค่าทางด่วนมันก็ค่อนข้างแพงนะ เราเคยจ่ายมากที่สุดนะครับต่อสายเนี่ยก็เกือบเกือบ120เลยทีเดียวมีด่านบางด่านนะครับสตาร์ทถึง80บาทซึ่งผมก็คิดว่าถ้าสมมติเราไม่ได้เร่งด่วนหรือว่าเราไม่ได้รีบจริงๆเราก็คงไม่ได้ใช้ทางด่วนสายนี้หรอกหรือว่าถ้าสมมติวิธีการแก้ปัญหาของตัวผมเองคือเราโอเคแหละเราเลือกที่จะตื่นเร็วขึ้นหน่อยเพื่อที่จะไม่ได้เผชิญรถติดแล้วก็เพื่อที่จะได้มีเวลาในการเดินทางเพิ่มมากยิ่งขึ้นจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มอาจารย์ว่าตรงนี้มันเป็นการแก้ไขปัญหาสำหรับ mindset ไหมครับ
มันก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องค่าใช้จ่ายเท่านั้นนะคะที่ส่งผลต่อสุขภาพจิตของเราได้
ครับ
การกระตุ้นหลายๆอย่างเนี่ย ก็ส่งผลต่อสุขภาพจิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาวะทางเสียง ไม่ว่าจะเป็นภาวะทางแสงเนาะ
อืม ครับ
เพราะว่าอย่างที่เราบอกค่ะ ร่างกายของเราเนี่ยยังดำเนินการตามเวลานะคะ ปกติอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะมีความสุขในการหลับเนี่ยค่ะ ร่างกายเราเนี่ยยังดำเนินการตามภาวะแสงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นถ้าหากเวลาที่เราหลับยังมีแสงมีเสียงมากระตุ้นให้เราตื่นเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้นาฬิกาที่อยู่ภายในร่างกายของเราเนี่ย มันแปรปรวนไปค่ะคุณอู๋
อืม
แล้วมันก็ส่งผลนะคะ ถึงสารเคมีที่อยู่ในสมองของเราที่ส่งผลต่อการหลับของเราส่งผลต่อฮอร์โมนต่างๆที่มีผลต่อการหลับค่ะ
อืม
แล้วมันก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะหลับตามนาฬิกาของร่างกายได้
ครับ อื
พอไม่สามารถหลับตามนาฬิกาของร่างกายได้ค่ะ
ม
เวลาเราตื่นในช่วงที่เราไม่ควรจะตื่นเนี่ยค่ะ สมองก็จะสร้างสารเคมีที่เป็นสารเคมีแห่งความเครียดขึ้นมาแล้วเมื่อมันสะสมเรื่อยๆเนี่ยค่ะ คุณอู๋ก็จะเห็นว่าคนที่นอนน้อยหรือว่านอนไม่พอเนี่ย มันจะมีปัญหาภาวะความเครียดหรือว่าปัญหาสุขภาพจิตหรือว่าการวิตกกังวลเนี่ยค่ะ มากกว่าคนทั่วไป
อืมจริงครับอาจารย์ผมเห็นหลายๆคนที่เป็นคนใกล้ตัวนะครับเขาชอบบ่นเรื่องแบบนอนไม่หลับนอนไม่พอรวมไปถึงนะครับบางคนที่บอกว่ากลางคืนเนี่ยเฮ้ยทำไมนอนไม่หลับเลยแล้วชอบมาเหมือนเป็นมนุษย์หลับตอนช่วงสายๆหรือว่าตอนช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่อาจารย์เรียกว่าระบบนาฬิกาในร่างกายนี่ผิดหรือว่าผิดเพี้ยนไปจนทำให้ร่างกายเราอะครับหลั่งสารความเครียดขึ้นมาไหมครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ แล้วมันก็สะท้อนให้เห็นค่ะว่าคนในเมืองที่ได้รับการกระตุ้นเนี่ยค่ะ จากสิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านี้เนี่ย เป็นโรควิตกกังวลค่ะ มากกว่าคนปกติเนี่ยถึง 21% นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นโรควิตกกังวลเนี่ยมากกว่าคนปกติถึง
อืม
39% ค่ะ ซึ่งก็พบว่าภาวะสุขภาพจิตเหล่านี้นะคะ ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ในคนที่อยู่ในเขตเมืองใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์ก ไม่ว่าจะเป็นโตเกียวนะคะ หรือว่ากรุงเทพมหานครก็ตามค่ะ คนเหล่านี้เนี่ยจะจัดการความโกรธ ความวิตกกังวลเนี่ยได้ยากกว่าคนทั่วไปค่ะ บางคนนะคะ พัฒนาเป็นความผิดปกติที่รุนแรงค่ะ เช่นจิตเภทนะคะ หรือว่าความหวาดระแวงค่ะ สังเกตจากคนรอบข้างของอาจารย์เองนะคะ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เขาไม่มีภาวะความเครียดอะค่ะอย่างเพื่อนๆของอาจารย์หลายคนเหมือนกันก็ไม่ได้เป็นคนที่ดื่มเหล้าอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
พอต่อมาค่ะมีภาวะความเครียดมากขึ้นนะคะมีปัญหาทางด้านของสุขภาพจิตมากขึ้นก็มีการดื่มสุรามากขึ้นดื่มแอลกอฮอล์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งมันก็ส่งผลนะคะภาวะซึมเศร้าหรือว่าความวิตกกังวลเนี่ยค่ะก็ส่งผลต่อการใช้สารเสพติดด้วย
อืฟังจากอาจารย์พูดแล้วอะผมว่าส่วนใหญ่แล้วปัญหาหนึ่งเลยนะมันอยู่ที่ตัวเราเองมุมมองการใช้ชีวิตแล้วก็รวมไปถึงนะครับปัจจัยที่มันสามารถมาเร้าเราและสิ่งเริ่มต้นเลยนั่นก็คือการพักผ่อนนั่นเองถ้าหากเราพักผ่อนไม่อิ่มหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอการรับประทานอาหารสิ่งเหล่านี้เองมันก็ส่งผลต่อเคมีในสมองทำให้เกิดความเครียดได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะเพราะว่าการใช้ชีวิตในเมืองค่ะมันทำลายระบบภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจของเรานะคะคือเวลาที่เราเจอปัญหามากขึ้นนะคะทุกๆวันเนี่ยค่ะเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันทางด้านของจิตใจเนี่ยในการต้านทานต่อสิ่งเหล่านี้ในระดับหนึ่งแต่พอมันเยอะขึ้นเนี่ยค่ะมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยจัดการความโกรธเนี่ยได้ยากขึ้นจัดการสภาวะปัญหาเหล่านี้ได้ยากขึ้น
อืม ครับ ครับ
มันก็ส่งผลต่อภูมิคุ้มกันทางจิตใจค่ะทำให้เราเนี่ยควบคุมอารมณ์ของเราเนี่ยค่ะได้ยากขึ้นนะคะโดยเฉพาะผู้ที่มีประวัติความเจ็บป่วยทางด้านของสุขภาพจิตภายในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็บอกนะคะว่าความเครียดจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะสามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะทางด้านจิตเวชได้
ครับ
เช่นภาวะวิตกกังวลภาวะซึมเศร้านะคะหรือว่าโรคไบโพลาร์นั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่
อืม
toxic รอบตัวเราเนี่ยค่ะบางทีนะคะเราก็อาจจะต้องเข้าใจเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาอาจจะเผชิญหน้ากับปัญหาสภาวะทางจิตเวชบางอย่างอยู่ก็ได้
ทั้งนี้ทั้งนั้นจากที่ฟังมาทั้งหมดนะครับผมว่าปัญหาอยู่ที่ตัวเราเองด้วยแล้ววิธีการแก้ล่ะครับอาจารย์เราควรจะต้องรับมือกับอาการอย่างนี้ยังไงครับอาจารย์
ค่ะมันก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่าการใช้ชีวิตในเมืองเนี่ยอาจจะนำไปสู่ความทุกข์ทางอารมณ์ได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถต่อสู้ค่ะกับสิ่งแวดล้อมทางด้านเหล่านี้ได้นะคะโดยเฉพาะสภาพจิตใจของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เราก็เลยเห็นว่าเอ๊ะทำไมคนปัจจุบันเนี่ยเขารู้สึกเหงานะกว่าคนรุ่นก่อนๆหรือว่ามีปัญหาทางด้านของการควบคุมอารมณ์เนี่ยได้มากกว่า
อืม
คนรุ่นก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนหนุ่มสาวนะคะซึ่งก็หลายคนค่ะก็รู้สึกเบื่อหน่ายนะคะกับภาวะความตึงเครียดนะคะทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจซึ่งมันก็ส่งผลต่อความสุขในการใช้ชีวิตของเราด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองค่ะนักจิตวิทยานะคะที่ชื่อว่าเฮเลนปีเตอร์สันนะคะก็ได้เขียนหนังสือนะคะเขาบอกว่า คนรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะคะเขาเรียกว่ามีการเป็นนิสัยก็คืออัมพาตจากการทำธุรกิจต่างๆอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีปัญหาทางด้านของสุขภาพจิตใจเนี่ยค่ะที่มันเพิ่มขึ้นเราก็เลยต้านทานต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของเขาเนี่ยได้น้อยลงอะไรเงี้ยนะคะ
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ม
เขาก็เชื่อค่ะว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งปัญหาทางด้านของอาชญากรรมปัญหาทางด้านของสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อเราอะนะคะมันก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยมีปัญหาทางด้านของสุขภาพจิตเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสิ่งที่จะป้องกันค่ะไม่ให้ชีวิตในเมืองเนี่ยทำร้ายสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจของเราเนี่ยนะคะเราก็ต้องเรียนรู้ค่ะคุณอู๋ที่จะจัดการกับความเครียดนะคะแล้วก็ส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีหรือว่าความสุขทางด้านของร่างกายแล้วก็จิตใจของเรานะคะเคล็ดลับที่สำคัญเลยก็คือประการแรกใช้เวลานอกบ้าน
ครับ
คุณอู๋เนี่ยอาศัยอยู่ในพื้นที่แบบไหน
ถ้าอาจารย์พูดมาเรื่องคำว่าใช้เวลานอกบ้านเนี่ยผมเพิ่งสัมผัสกับคำว่าความสุขเล็กๆเลยแล้วกันผมได้มีโอกาสได้ไปเดินแบบเดินใช้ชีวิตในสวนสาธารณะอย่างสวนเบญนะครับอาจารย์ซึ่งวันนั้นจากเหตุการณ์ของผมนะผมอะรู้สึกว่าตื่นเช้ามาผมแค่รู้สึกว่าตัวเองอยากตื่นมาใช้ชีวิตแบบปกติแบบว่าไม่ต้องทำงานไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องอยู่กับความเครียดเราอยากจะไปไหนเราไปหรือว่าเราอยากจะทำอะไรเราก็ทำซึ่งวันนั้นผมรู้สึกว่าเป็นวันที่ complete สำหรับผมมากเลยอะ เราตื่นเช้ามาเราได้กินกาแฟที่เราชอบและได้รับประทานอาหารที่เราอยากกินได้มีเวลาว่างในการที่ไปเดินสวนสาธารณะซึ่งตลอดเวลาตั้งแต่ผมเกิดมาและอยู่กรุงเทพอะครับผมไม่เคยไปเดินสวนสาธารณะเลยและครั้งนั้นน่ะเป็นครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าอากาศก็ดีผู้คนก็น่ารักได้ไปเดินคุยสัพเพเหระแล้วก็ได้มองแบบสิ่งที่มีชีวิตชีวาในเมืองที่เขาก็มีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเหมือนมองข้ามจุดเร่งรีบจุดความเครียดเหล่านั้นไปแล้วอะครับอาจารย์มันก็ทำให้รู้สึกว่า เออว่ะวันนี้ทำไมน่ารักจังเลยวันนี้ทำแบบดูมีความสุขจังเลยอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะคุณอู๋เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราใช้ชีวิตอะค่ะท่ามกลางเมืองคอนกรีตมากเกินไป
อืม
อยู่ในโลกแคบๆห้องแคบๆในที่ทำงานเจอคนที่ toxic กลับมาอยู่ในคอนโดห้องแคบๆเจอเพื่อนบ้านที่ toxic อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
มันก็ทำให้ชีวิตในเมืองของเราเนี่ยรู้สึกแย่ได้แต่การไปสวนสาธารณะนะคะหรือว่าเดินชมธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ช่วยแก้ปัญหาได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็การที่เราเชื่อมโยงความรู้สึกของเรานะคะกับธรรมชาติค่ะก็สามารถทำให้เราเนี่ยป้องกันภาวะซึมเศร้าได้นะคะ
อืม
คนส่วนใหญ่ค่ะที่อยู่ในเมืองเนี่ยเขาจะไม่มีเวลาพออยู่นอกบ้านแต่บางทีเนี่ยนะคะเราลืมไปหรือเปล่าว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่หาเวลาอยู่นอกบ้านเองต่างหากนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าบางทีค่ะเรา กลับมาบ้านนะคะเราก็นั่งดู Instagram นั่งดูสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยค่ะทั้งวี่ทั้งวันนั่งดู Netflix หรือว่าซีรีส์ต่างๆเนี่ยทั้งวันนะคะ
อืม
ทั้งที่เวลาเหล่านั้นเนี่ยเราอาจจะใช้ในการที่ไปเดินสวนสาธารณะนะคะไปจิบกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็สามารถที่จะทำให้ป้องกันภาวะซึมเศร้าของเราได้ค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะคะเขาก็บอกว่าการอยู่นอกบ้านเนี่ยค่ะมันช่วย
อืม
reset อุณหภูมิทางอารมณ์ของเรานะคะแล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจอารมณ์ที่วิตกกังวลของเราได้ค่ะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถรับมือกับความเครียดเนี่ยได้มากยิ่งขึ้น
อืม อืมสัปดาห์นี้ผมชอบ topic นี้จังเลยอาจารย์รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวทุกคนมากหรือว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนที่ใช้ชีวิตเมืองนะครับรวมไปถึงนะครับผมรู้สึกว่ามันอาจจะมีบาง moment หรือว่าบางความคิดนะครับว่าเราเนี่ยเจอปัญหาเหล่านี้อยู่แล้วว่าเราต้องแก้ไขปัญหายังไงซึ่งจากการที่ว่าได้ฟังอาจารย์มาแบบนี้แล้วอ่ะมันก็ค่อนข้างง่ายนะแต่ก็ไม่ได้ยากสักจนเกินไปเพื่อว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถเราตัดสินใจด้วยตัวเองว่าเราจะออกไปทำอะไรสิ่งใหม่ๆหรือเปล่า สุดท้ายครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ฝากถึงคนที่มีภาวะความเครียดแบบนี้นะครับว่าเราควรต้องอยู่หรือว่าเราต้องปฏิบัติตัวยังไงกับสิ่งที่อยู่ในหัวเราตอนนี้ครับ
ค่ะประเด็นที่สำคัญเลยนะคะคุณอู๋ก็คือการสร้างชุมชนค่ะ
อืม
บางครั้งเนี่ยนะคะเราพูดคุยกับเพื่อนบ้านมั่งก็ได้นะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเหมือนอยู่บ้านมากขึ้นเกิดความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งในบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าเรามีโอกาสน้อยนะคะที่จะได้เจอเพื่อนข้างบ้านแต่บางทีเนี่ยค่ะเทศกาลสำคัญเรามอบของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะสร้างปฏิสัมพันธ์ทางสังคมค่ะก็จะช่วยให้เราเนี่ยสนิทสนมกับเพื่อนข้างบ้านมากขึ้นนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ค่ะการออกกำลังกายค่ะมันก็จะทำให้ดีต่อสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตของเราด้วยหลั่งฮอร์โมนนะคะที่เป็นประโยชน์ต่ออารมณ์ของเราด้วยนะคะเพราะว่าการออกกำลังกายค่ะจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะคะปรับปรุงภูมิคุ้มกันทางด้านของอารมณ์ของเราแล้วก็ภูมิคุ้มกันทางด้านของร่างกายด้วยป้องกันโรคหัวใจด้วยนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะพูดคุยถึงมันค่ะการพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตขึ้นขึ้นลงลงนะคะกับเพื่อนที่เราไว้ใจค่ะแล้วก็แลกเปลี่ยนกันถึงวิธีการรับมือกับความเครียดค่ะหรือว่าค้นหาผู้คนค่ะที่มีความรู้สึกเช่นเดียวกับเราค่ะแล้วก็แลกเปลี่ยนภาวะของการซึมเศร้าการวิตกกังวลนะคะช่วยกันบำบัดซึ่งกันและกันค่ะก็จะสามารถที่จะช่วยเหลือนะคะมลภาวะทางด้านของอารมณ์ของเราเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญเลยนะคะก็คือการใช้ชีวิตในเมืองเนี่ยค่ะมันอาจจะทำให้เกิดความเครียดนะคะแต่หากเรามองในแง่ดีนะคะมันทำให้เรามีกิจกรรมที่มากมายมีความสะดวกสบายค่ะมีความตื่นเต้นในการที่จะใช้ชีวิตนะคะ
อืม อืม
แต่เราก็จะต้องรู้จักวิธีป้องกันไม่ให้ชีวิตในเมืองเนี่ยส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตของเราค่ะมันก็จะทำให้เราสร้างโลกนะคะโดยเฉพาะตัวของเราเองค่ะที่แตกต่างจากคนอื่นๆที่อยู่อาศัยในเมืองได้นะคะเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายการพูดคุยกับคนที่เรารักแล้วก็ไว้ใจค่ะแล้วก็การหาชุมชนเนี่ยที่ช่วยให้สภาวะทางอารมณ์ของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะก็จะเป็นประโยชน์ต่อเราเองนะคะแล้วก็ทำให้เราอยู่เมืองได้อย่างมีความสุขค่ะ
อย่างที่อาจารย์ว่านะครับเราต้องมีเวลาที่จะออกไปใช้ชีวิตให้กับความสุขของตัวเราเองลองไปทำในสิ่งที่ชอบลองไปทำในสิ่งที่อยากทำและลองไปทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการที่จะทำสิ่งเหล่านี้เองนะครับมันก็สามารถลดความเครียดและสามารถเติมเต็มในความสุขของแต่ละวันของพวกเราได้อย่าลืมนะครับลองออกไปใช้ชีวิตเพื่อความสุขของตัวเองดูนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดร.อัชราชลายนนาวินคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่มาร่วมพูดคุยและให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ